สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลของสาวไทยที่เล่นอยู่ในลีกต่างประเทศ ก็ลีกของวีลีกญี่ปุ่นกับ KOVO วีลีกเกาหลีใต้นะครับ สำหรับศึกการแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีกญี่ปุ่น ในสุดสัปดาห์นี้ทาง True ไอ ดี Sport ก็เอาใจแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับ ด้วยการถ่ายทอดสด เกมการแข่งขันให้ชมกันฟรีๆแบบเต็มอิ่มจุใจถึง แปด คู่นะฮะในประเภททีมหญิงนะครับ โดยแบ่งเป็นวันเสาร์ สี่ คู่ และวันอาทิตย์ สี่ คู่แหมแต่ก็มีบางคู่นะฮะไม่มีสาวไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เจ ที นะฮะ เจ ที แข่งกับ พี เอฟ ยู Blue Cat คู่นี้ไม่มีสาวไทยแต่ว่าถ่าย ก็ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับ ที่ต่างพากันยกพลพาต้นสังกัดลงลุยศึกในสัปดาห์นี้รวมถึงการพบกันเองระหว่างสาวไทยที่มีให้ชมกันถึง สาม คู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูเบะของน้องบีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ที่จะเจอกับโทเลโลของไก่วิมลรัตน์และก็ฮิซามิสึสปริงของยุ้ยชิตพรกำลังมาก ก็จะเจอกับฮิตาชิของแนนทัดดาวนึกแจ้งในวันเสาร์นะครับ จากนั้นก็จะพบกับโตโยต้าควินซี่ที่มีเตยหัตถยาบำรุงสุขนะฮะในวันอาทิตย์ ก็เรียกได้ว่า middle block ของทีมชาติไทยปะทะกันนะครับ ทั้งวันเสาร์วันอาทิตย์วันเสาร์ก็ยุ้ยอาจจะได้ลงเล่นนะครับ เพราะว่า สัปดาห์ที่แล้วมีรายชื่อนะแต่ไม่ได้ลงนะแต่ว่าลุ้นกันว่าสุดสัปดาห์นี้นะครับน่าจะได้ลงนะก็วันเสาร์ ยุ้ยจะเจอกับแนนนะครับ แล้วก็คิดว่าเราจะได้เห็นวันอาทิตย์ ยุ้ยเจอกับเตยอะไรประมาณนี้นะครับ โปรแกรมวันเสาร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับ เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ทีมไซตามะพบกับโตโยต้าควินซี่ของเตยหัตถยาบำรุงสุขนะครับ คู่นี้ก็ True ไอ ดี Sport วันก็คือช่อง หกสองหนึ่ง ถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็เวลาเดียวกันเลยนะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น คุรุเบะของน้องบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์นะครับ พบกับโทเลโลของไก่วิมลรัตน์นะครับ สาวไทยเจอกันนะครับ เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ก็ True ไอ ดี Sport สอง หรือ หกสองสอง ถ่ายทอดสดนะครับ เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น หรือบ่ายโมงนะครับ ก็เป็น เอ็น อี ซี และ Rocket ของน้องเพียวอัจฉราพรคงยศนะครับ เจอกับอลันมาเล่ คู่นี้ไม่มีการถ่ายทอดสดของ True นะครับ หลังจากนั้นเวลา สิบ สามจุดสามศูนย์ น บ่ายโมงครึ่งก็เป็นทีมฮิซามิสุสปริงของยุ้ยชิตพรนะครับพบกับแนนทัดดาวก็คือทีมฮิตาชิ True ไอ ดี Sport วัน หกสองหนึ่ง ถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็ช่วงเวลาใกล้เคียงกันก็คือบ่ายสองข้ามไปโคโววีลีกเกาหลีใต้นะครับบ่ายสอง ก็เป็น เอ ไอ Pepper เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ High Pass ของโมเมธนชาสุขสดนะครับส่วนวันอาทิตย์ สี่ กุมภาพันธ์เริ่ม สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ทีมคุรุเบะอาคาฟอริสของน้องบีมพบกับ พี เอฟ ยู Blue Cat คู่นี้ก็ True Sport ไม่ได้ถ่ายนะครับเวลาเดียวกันนะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ก็ฮิซามิสปริงของยุ้ยชิตพรกำลังมากพบกับโตโยต้าคินซี่ของเตยหัตถยาบำรุงสุขก็หวังว่าสาวไทยทั้งสองคนก็จะได้เจอเจอกันนะครับ True ไอ ดี Sport วันก็คือ หกสองหนึ่ง ถ่ายทอดสดนะครับเวลาบ่ายโมง สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น เอ็น อี ซี Red Rocket ทีมของน้องเพียวอัจฉราพรคงยศ พบกับโอยมาโอกายาม่าซีเกิลนะครับ True ไอ ดี Sport สอง หกสองสอง ถ่ายทอดสด เวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น ไซตามะพบกับฮิตาชิของแนนทัดดาวนึกแจ้ง True ไอ ดี Sport วันหรือคือ หกสองหนึ่ง ถ่ายทอดสดเวลาเดียวกันเลยนะครับเป็น สิบสามจุดสามศูนย์ น โทเลแอโร่เจอกับ เจ ที Marvelous คู่นี้ก็ไม่มีการถ่ายทอดสดของ True ไอ ดี นะครับแล้วก็ข้ามฟากไปโคโววีลีกเกาหลีใต้ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น อาร์ เอส หรือ Red Spark นะฮะของเมกาวตีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Hyundai Hillstate ของน้องสองวิภาวีศรีทองนะครับ สรุปโปรแกรมวีลีกกับโคโววีลีกเกาหลีใต้สัปดาห์นี้นะครับวันที่สามกุมภาพันธ์นะครับคู่ที่สาวไทยลงแข่งขันนะครับเริ่ม สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับเป็นไซตามะพบกับโตโยต้าเตยหัตถยานะครับแล้วก็เวลาเดียวกันนะครับคุรุเบะพบกับโทเรแอโร่ก็คือบีมเจอกับน้องไก่แล้วก็บ่ายโมงนะครับ เอ็น อี ซี และ Rocket ของเพียวอัจฉราพรคงยศเจอกับอลันมาเล่บ่ายโมงครึ่งฮิซามิสึสปริงเจอกับฮิตาชิของทัดดาวนึกแจ้งแล้วก็ข้ามฟากไปที่โคโวเกาหลีใต้นะครับ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น เอ ไอ Pepper พบกับไฮพาสของโมเมธนชาสุขสดนะครับ ต่อด้วยวันอาทิตย์เริ่มเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น คุรุเบะพบกับ พี เอฟ ยู Blue Cat เวลาเดียวกันนะครับฮิซามิสึสปริงเจอกับโตโยต้าของเตยหัตถยาบำรุงสุขบ่ายโมง เอ็น อี ซี ของ เพียวอัจฉราพรคงยศเจอกับโอกายามะซีเกิลแล้วก็บ่ายโมงครึ่งนะครับเป็นไซตามะเจอกับฮิตาชิของแนนทัดดาวนึกแจ้งแล้วก็บ่ายโมงครึ่งเวลาเดียวกันนะครับโทเลแอโร่เจอกับ เจ ที มาวลัสข้ามฟากไปโคโววีลีก สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น อาร์ เอส Red Spark เปิดบ้านต้อนรับน้องสองฮุนไดฮิลสเตทนะครับส่วนวีลีกดิวิชั่นสองสัปดาห์นี้บุ๋มบิ๋มไม่ได้มีโปรแกรมลงแข่งขันนะครับจะแข่งขันกันอีกทีนะครับสำหรับทีมของบุ๋มบิ๋มก็คือวันเสาร์ ที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นู่นเลยนะครับและก็วันอาทิตย์ที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดเรียกได้ว่าแข่งติดกันสองวันนะครับเพราะนั้น เสาร์อาทิตย์นี้หลักๆก็จะเป็นดิวิชั่นหนึ่งนะครับ วีลีกของญี่ปุ่นนะครับที่พวกเราติดตามกัน ก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับสาวไทยนะครับทุกครั้งที่พวกเธอลงแข่งขันกันนะครับสำหรับ วันนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่อง Jowsports โดยการกด subscribe กดติดตาม และอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ลุงโจลาไปแล้วสวัสดีครับ